สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 นะครับ หรือว่าก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ในตำนานของชูกัวหรือว่าจ๊กก๊กนั่นเองนะครับ เราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยนะ ด้วยคำแนะนำของชีซีเล่าปี่ก็สามารถเอาชนะกลศึกค่ายกลแปดทิศของโจโฉได้ แล้วก็ได้เจอกับจูเก๋อเลี่ยงหรือว่าขงเบ้งด้วย แล้วก็ได้เชิญเขามาเป็นที่ปรึกษาเนาะหรือว่ากุนซือนั่นเอง ในที่สุดก็ได้พบกับกุนซือที่มีความสามารถมากที่สุดในยุคนี้เนาะเล่าปี่ก็รู้สึกดีใจแบบออกนอกหน้าเลยนะครับ ดีใจมากๆเลย ถึงแม้ว่าขงเบ้งจะเข้ามาร่วมทัพกับเล่าปี่นะครับ แต่ว่าชีซีก็ปลีกตัวแยกออกไป ทันทีที่ขงเบ้งเข้ามาร่วมทัพแล้ว ซึ่งถ้าตามตำนานก็คือโจโฉวางกลอุบายเพื่อเรียกตัวชีซีเข้าไปหาโจโฉนะครับ ก็คือจับแม่เขาเป็นตัวประกัน ชีซีเลยจำเป็นต้องไปเนาะ แน่นอนครับทัพของโจโฉพ่ายแพ้ไปใช่ไหม โจโฉก็รู้สึกไม่พอใจมากๆครับ เฮ้ยมันจะเหิมเกริมมากเกินไปแล้ว ก็เลยยกทัพบุกลงใต้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาด้วยตัวเองเลยนะ หวังว่าจะปราบเล่าปี่ให้ได้เลย และในช่วงเวลานี้เองนะครับ เล่าเปียว เจ้าเมืองที่ให้เล่าปี่เข้ามาพำนักอาศัยด้วยเนี่ย ก็เสียชีวิตลง ตำแหน่งเจ้าเมืองใหม่ก็เลยมอบให้กับลูกของเขาเองก็คือหลิวฉงหรือว่าเล่าจ๋องนะครับ เดี๋ยวขอแทรกตรงนี้นิดนึง เล่าเปียวเนี่ยมีลูกอยู่สองคน คนโตชื่อเล่ากีหรือว่าหลิวฉี คนเล็กชื่อเล่าจ๋องหรือว่าหลิวชง ตามธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ย เวลาเจ้าเมืองที่เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตไป ตำแหน่งเจ้าเมืองก็จะตกให้กับลูกคนโตก่อนถูกไหม ลูกชายคนโตก่อน แต่ทีนี้เรื่องมันคือเล่าจ๋องเป็นลูกรักมากกว่า คือแม่รักเล่าจ๋องมากกว่า แล้วก็อยากให้เล่าจ๋องเป็นเจ้าเมืองแทน ก็เลยมีการกดดันกันภายใน สรุปคือเล่ากี่ไม่ได้เป็นเจ้าเมืองครับ แต่เล่าจ๋องได้เป็นแทน ก็คือปลดคนพี่ตั้งคนน้องแทน แล้วก็ถ้าเทียบอายุนะ เล่ากี่ก็จะประมาณช่วงม.ปลายอ่ะ เด็กม.ปลายวัยรุ่นนะครับ อายุประมาณนั้น ส่วนเล่าจ๋องนี่อายุประมาณเด็กประถมเองอ่ะ เด็กๆนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการเมืองภายในครอบครัวหรือเปล่า คืออาจจะมีใครต้องการอำนาจนะครับ เป็นผู้ปกครองว่าราชการแทนได้อะไรแบบเนี้ย แต่ปรากฏว่าพอเจอโจโฉปุ๊บยอมแพ้ทันที ก็คือสู้ไม่ได้เนาะ ทัพโจโฉทัพใหญ่มากอะแทรกนิดนึง สุดท้ายตอนเล่าจ๋องยกเมืองให้นะครับ สุดท้ายก็ไม่รอด โจโฉบอกว่าจะให้ไปประจำการเมืองที่เมืองอื่นนะ แต่ว่าสุดท้ายระหว่างทางเล่าจ๋องกับแม่ของเล่าจ๋องเนี่ย ก็โดนลอบสังหารจ้านะครับ โจโฉสั่งตัดหัวเลย เล่าปี่รู้ตัวครับว่าหลังจากโจโฉได้เมืองไปแล้วก็ยังไม่พอใจหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วโจโฉต้องการจัดการเล่าปี่นะครับ เล่าปี่ก็เลยต้องอพยพออกจากเมือง ซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเนาะ ก็คือมีโอกาสหนีได้ก็เลยหนีนะครับ ก็เลยต้องร่อนเร่พเนจรอีกครั้งหนึ่ง และในครั้งนี้นะครับ มีคนมากกว่าหนึ่งล้านคนที่เป็นชาวบ้านจากจิงโจวหรือว่าเกงจิ๋วเนี่ย ขออาศัยเดินทางมากับเล่าปี่ด้วย ซึ่งจำนวนชาวบ้านนับล้านคนที่อพยพมาด้วยเนี่ย ถ้ามองไกลๆก็ราวกับว่าเหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังเดินมาเลยเนาะ เหมือนเมืองทั้งเมืองเดินได้นั่นแหละ ชื่อเสียงความดีงามของเล่าปี่เนี่ย ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะมาเปลี่ยนแปลงความโกลาหลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ชาวบ้านขอหนีมาด้วย เล่าปี่ก็ตอบสนองคำขอนั้น ก็จะพาชาวบ้านไปแผ่นดินใหม่ เป็นสถานที่ในอนาคตที่เขาจะทำอุดมการณ์ให้เป็นจริง และในการต่อสู้ที่กล้าหาญครั้งนี้ จูเก๋อเลี่ยงเจ้าหยุนแล้วก็จางเฟย รับหน้าที่ออกศึกที่ฉางปัน ก็คือตอนนี้จะมีเล่าปี่กับเตียวหุยแล้วก็ขงเบ้งนะครับที่จะนำทัพชาวบ้านช่วยหนีไปได้ ให้หลบหนีไปได้ ส่วนกวนอูล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ไปขอกำลังเสริมจากเล่ากี่มาช่วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้กุนซือจูเก๋อเลี่ยงหรือว่าจูกัดเหลียงขงเบ้งมาแล้วนะครับ แล้วก็มีจางเฟยเตียวหุยแล้วก็เจ้าหยุนจือหลงหรือว่าจูลงนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ผมจะเล่นเป็นจูลงแล้วกัน ขงเบ้งเดี๋ยวไว้เล่นตอนหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าจูลงมันมีภารกิจในนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็คือฝ่าทัพรับอาเตานั่นเอง เราอาจจะเคยได้เรียนกันนะครับ ตอนม.ปลายเนาะหรือม.ต้นเนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับ ก็ เลเวลสิบแปดเนาะ เลเวลสิบแปดได้สองดาวเท่านั้น อาวุธเดิมเลยก็ได้มั้งเนี่ย อันนี้เปลี่ยนสักนิดนึงแล้วกัน อาวุธอีกอันหนึ่งเปลี่ยนเนาะ เป็นอันนี้แล้วกัน โอ้โห อะไรบ้าง velocity โอเค อันนี้ได้ skill ก็เหมือนเดิมแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ
I fight so that honor may carry the day.
ข้าจะสู้เพื่อนำศักดิ์ศรีและเกียรติยศกลับมาให้นายท่านเนาะ โอเคครับ นี่ก็จะอยู่ในทัพของเล่าปี่นั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องความเป็นมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเล่าปี่ตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้ว จะต้องหลบหนีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ในเมืองของเล่าปี่ที่เคยดูแลอยู่นะ เขาก็บอกว่าเออเล่าปี่เป็นคนที่เป็นผู้บริหารที่มีคุณธรรม ดำเนินไปด้วยความเมตตาแล้วก็แฟร์ๆนะครับ เขาก็เลยอยากจะตามเล่าปี่มาด้วย จะลำบากลำบนแค่ไหนไม่รู้ขอตามเล่าปี่ไปด้วยแล้วกันเนาะ เล่าปี่ก็เออจะเอาไงดีวะ ก็ปรึกษาขงเบ้งนะครับ ขงเบ้งก็บอกว่า งั้นเอางี้ละกัน ในเมื่อเราไม่สามารถอพยพคนทั้งหมดในเมืองที่เคยอยู่เนี่ยไปได้ทั้งหมดเนาะ ก็เลยเอางี้ ใครก็ตามที่อยากจะแบบเดินทางไปกับเล่าปี่อ่ะ ก็จะต้องทนลำบากนิดนึงนะ แต่ว่าก็จะได้ติดตามท่านเล่าปี่ไปด้วยนะครับ ก็ตามมาได้เลยเนาะ ทีนี้ก็คือตามมาซะยกใหญ่เลยครับ เกือบหมดเมืองอ่ะ เล่าปี่กับขงเบ้งก็ลำบากใจครับ จะขนย้ายยังไงเนาะ คนตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ หลบหนีโจโฉอยู่ด้วยเนาะ โจโฉยกทัพใหญ่มาด้วยอ่ะ หวังว่าจะแบบจัดการไปในทีเดียวเลย ต้องการปราบไม่ให้เล่าปี่มีชีวิตกลับขึ้นมาได้เลย คือตัดไฟแต่ต้นลมเลยนะครับ ไม่ให้ลุกขึ้นมาอีกเลย เราก็เลยจะต้องพาผู้คนเหล่านี้หลบหนีไปด้วยนะครับ
Everyone, I am in need of your strength. We must work our way through this predicament together with the people.
Master Liu Bei, I shall handle this task. My spear will cut open a path for us to follow.
โอเค เราจะต้องอาศัยแรงของพวกเราในการช่วยพวกชาวบ้านหนีให้ได้ด้วยนะ โอเค จูลงก็บอกว่าจะทำเต็มที่ครับ สังเกตครับมีคำว่า pincer attack pincer attack ก็คือการโจมตีขนาบสองฝั่งด้วยกัน เราอยู่ตรงกลางเขาโจมตีมาทั้งทางซ้ายทางขวา ผลก็คือเราจะตั้งรับไม่ได้นะครับ เราต้องโยกไปซ้ายโยกไปขวา ศัตรูเข้ามาสองทางแบบนี้ป้องกันลำบากมากๆ โจโฉแข็งแกร่งมาก ยกทัพมาซะแบบโอ้โหทั้งทัพเลยเนาะ ชาวบ้านก็หนีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการพวกแม่ทัพแถวๆนี้ ก่อน เพื่อเปิดทางให้ชาวบ้าน
Perfect timing.
หนีไปได้
I was looking for an opportunity to test my new tactics.
ชาวบ้านนี่ไม่ใช่ว่ามีพลังนะ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีพละกำลัง ไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ขนข้าวของหนีมาด้วย
I shall return after reviewing my strategy.
ตามมาด้วยใจเลยอะ่ะ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
เราจะต้องช่วยเต็มที่นะครับ ก็จะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กด้วยนะครับ ก็จะให้ไปก่อนเนาะ ส่วนผู้ชายที่สามารถสู้ได้ก็จะหยิบดาบมาสู้กันเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นหัวหน้าชาวบ้าน คนไหนสู้ได้ก็ช่วยสู้ช่วยพวกครอบครัวที่เหลือในเมืองให้หนีไปได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้อง เอ้ย อย่า อย่า ขอทีนึง พุ่งไป พุ่งไปเลย
I'll let you go for now. Don't think you've won!
ม้าขาวของจูล่งมาแล้วนะครับ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
เดี๋ยวเราช่วยชาวบ้านแถว นี้ก่อนนะครับ ถึงจะหยิบ ดาบมาสู้ได้
We've driven off Cao Cao and his troops.
แต่ว่า ก็ไม่ได้ว่าจะแข็งแกร่งมากอะเนาะ
Just might be able to get out of here alive.
โอเค เราขับไล่พวกโจโฉไปได้แล้วนะครับ มั่นใจได้เลยว่าเราจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน
Enemy reinforcements are approaching the battlefield.
It seems the enemy army has stepped up its efforts. We must escape before any more harm can come to the people or our troops.
ดูเหมือนว่าทัพศัตรูจะรุกหนัก มากขึ้นนะครับ
You are doing an excellent job.
พอมีทัพเสริมมาด้วย เราก็จะต้องเอาตัวรอดให้ได้เหมือนกันเนาะ ปกป้องทั้งชาวบ้านแล้วก็ปกป้องนายท่านด้วยนะครับ
I shall own the battlefield.
ไป กวาดให้หมดเลยตรงนี้ เฮ้ย มูโซ มูโซ เออ เก็บไว้ใช้กับแม่ทัพดีกว่า ไอ้แคปเทนตัวนี้มันไม่ได้เท่าไหร่หรอก มันก็เหมือนเป็นนายหมู่อะไรพวกนี้แบบนำทัพนิดๆนะครับ ไม่เหมาะจะใช้ท่าไม้ตายเท่าไหร่ ยกเว้นว่าจะมาทัพแบบเยอะๆเนาะ กวาดทีเดียวเงี้ย โอเค Defense คูณสองโอ้ยมีรองเท้าวิ่งเร็วด้วยนะครับ เร็วกว่าม้าอีกอะ <laughs> เร็วกว่าม้าที่ขี่อีก อุ้ย คูณสองอีกแล้ว มันไม่เชิงคูณสองเนาะ มัน speed เกือบสุดเลยอะเพิ่ม speed เกือบสุด โอเค เราจะพาชาวบ้านให้มาถึงสะพานนี้นะครับ ชื่อสะพานฉางปันหรือว่าเตียงปันนั่นเอง
We'll bring a quick end to all of this.
ฉาง ปันเฉียวหรือว่าเตียงปันเกี้ยวนั่นแหละเนาะ โจโฉรุกทัพลุกหนักมาแล้วนะ ครับ
Lord Liu Shan has been left behind. He is currently being sheltered within a village in the north.
นายน้อยเล่าเซียนตกอยู่ในวงล้อม
What?
ศัตรูยังออกมาไม่ได้เลยนายท่าน
I must go and rescue Lord Liu Shan. Master Zhang Fei,
อะไรนะอาเตายัง ติดอยู่ในนั้นเหรอ
Master Zhuge Liang. I leave this area in your hands.
เล่าเซียนหรือก็คืออาเตานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง
Okay, I'll hold the enemy off.
อ่า
Zhao Yun, hurry and get back to the Changban Bridge as fast as you can.
โอเค เตียวหุยบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการ
Master Liu Bei,
อ่าป้องกันตรงสะพานฉางปันตรงนี้ให้
please lead the people and continue onward.
แล้วนะครับ ส่วนเราก็คือจะตามขึ้นไปสู้อ่าไป
We will be following.
ช่วยอาเต๊ากลับมาให้ได้นะ ฝ่าทัพรับอา เต๊านั่นเองนะครับ
All right. Stay safe out there, everyone.
เราก็จะต้องน่าจะทางนี้แหละมั้งเนาะ
We shall meet again.
มันมีสองทางอะทางไหนก็ได้ พุ่งไปเลยดีกว่าเรา
Amazing!
รีบนะ ครับ
You sure know how to fight.
ไปหาอาเต๊าด่วน โอ้โหทัพ เขาเรียก ว่า
Reinforcements for Cao Cao's forces have arrived.
แอมบูชนะครับ ก็คือแบบ
Our troops are under attack near the eastern gate.
ซุ่มอะ ซุ่มโจมตีนะครับ ไม่มีคือมีจำได้ไหม
Something must be going on.
โอ้โหโอ้โห
I should probably send some troops there.
มาแบบนี้ อย่างนี้ก็ยากแล้วครับ มันไม่ใช่ว่าจะเข้าไปง่ายๆนะ เพราะว่าต้องฝ่าทัพทั้งแบบ โอ้โห
Uh, my legs are too sore to walk.
โจโฉ อะทัพ ยกทัพมาเองด้วย นะรอบนี้คือโจโฉมาเองเลยอะ
I can't go any further. Keeping up this pace is proving to be hard on the people.
มันต้องไม่ใช่ ธรรมดาแน่ๆ มันต้อง ไม่ใช่ธรรมดา
Although it may be dangerous, we need to stop here and take a brief rest.
เล่าปีหยุดพักกันเคลื่อนขบวนทัพสัก ครู่หนึ่งเพราะว่า
I never expected to meet the famous officer Zhao Yun here.
เราไม่ใช่กองทัพ ทหารทั้งหมดเนาะ
I shall present your head to Lord Cao Cao myself.
เราพา ชาวบ้านมาด้วย ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดเราแบบทหารพวกเรา ก็ต้องมีการหยุดพักกันบ้าง ดังนั้นเราจะต้องรีบ
I have no time to talk. You will let me pass here whether you like it or not.
เนี่ย มันไม่ใช่เวลาที่มาพูดคุยกันนะเนี่ย มันต้องแบบต้องรีบฝ่าวงล้อมไปแล้วอ่ะ เออ โอ้โห มีอย่างนี้ นี่เหมือนอะไรกระบองคู่เหรอ
This ends now!
กระบองคู่เนาะ
We cannot hold out for much longer.
อืม โอ้โห พุ่งพุ่ง
So you're the one Master Jia Shu was talking about.
เฮ้ย
Prepare yourself.
แม่ทัพต่างๆที่เราได้สู้ด้วยนะครับ เขาก็บอกว่า อ๋อ นี่ไง ท่านเจ้าหยุนที่มีชื่อเสียงนี่นะ คือทัพโจโฉเขาก็ได้ยินชื่อเสียงของเรากันบ้างแล้วนะครับ
Ah, the general has come for us. Lord Liu Shan is right here.
อ๋อ
You have done well in protecting our Lord's son.
แม่นาง อาเต๊าอยู่ไหน
Lord Liu Shan, I am glad you are safe.
ตกลงได้อ๋อ ตกลงได้แล้วเนาะ
I cannot afford to fall here.
พัน ไว้กับตัวแล้วนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้
I must return Lord Liu Shan to the Changban Bridge.
<laughs> มันเอามาด้วยก็ตลกตลกเนาะ พันเก็บไว้กับตัวนะ ครับ ตอนนี้
I must fall back.
สมมุติว่าพันเก็บไว้กับตัวแล้วเรียบร้อย โอเค เราต้องบุกไปอีกทางนึงละ คนเมื่อกี้ก็คงจะเป็นฮูหยินของเล่าปี่นะครับ ภรรยาของเล่าปี่ ภรรยาเล่าปี่ตอนนี้มีสองคนก็คือบีฮูหยินกับกำฮูหยินนะ ตายคนหนึ่งที่นี่นะครับ ก็คือบีฮูหยินนั่นเอง บีฮูหยินก็คือพี่สาวหรือน้องสาวเนี่ยแหละของบีต๊ก จำบีต๊กได้ไหมครับหมีจูอ่ะ อืม นั่นแหละ ก็คือบีฮูหยินบาดเจ็บสาหัสที่นี่แล้วก็จูล่งก็ไม่ยอมครับจะพาไปด้วยให้ได้ แต่ว่าบีฮูหยินรู้ตัวว่าตัวเองจะเป็นตัวถ่วงเปล่าๆ ก็เลยโดด บ่อน้ำตายตรงนี้
Liu Bei's officer! What's he doing here?
บาดเจ็บสาหัสเลยจากการโจมตีของพวกทหารเนาะ
Do not let him escape the garrison!
คือไม่ใช่ฮูหยินคนเดียวหรอกที่ตายนะ
I must protect Lord Liu Shan at all costs.
ครับ เพราะว่าอย่างอา เต๊าเองเนี่ยก็ ยังติดอยู่ในวงล้อมแบบนี้เลยนะครับ
Out of my way! Nobody can stop me from completing my mission!
จริงๆก็คือ ชาวบ้านส่วนหนึ่งแหละที่ไม่รอดนะครับ ก็คือโจ โฉตามมาทัน
I'll let you go for now.
พวกทัพ หน้าหรือว่าพวกครึ่งแรกก็หนีไปได้สบาย
Don't think you've won.
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ๆ เรา ก็จะต้องแบบ
A second wave of enemy reinforcements are approaching.
ช่วยเท่าที่ช่วยได้เนาะ น่าวกองทัพทัพที่สองมาอีกแล้วนะครับ ทัพหนุนทัพที่สอง นั่น ไม่มี คือมีอีกแล้ว
I'm not sure why you willingly entered our camp,
ไม่มีคือมีอีกแล้วนะ
but if you're looking to die, then you came to the right place.
มีมาทัพ หนุนทัพ ซุ่มอะไรแถวนี้ไม่สน ไม่สนใจหรอก unit commander ด้วย commander โดนไหมเนี่ย เออ โดนคู่เลยนะเนี่ย
I'll let you go for now. Don't think you've won.
ตายคู่ครับตายคู่
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ไม่รอดหรอก เราเป็นทหารที่ แข็งแกร่งมากๆ มีชื่อเสียง เราจะไม่ตายตรงนี้หรอก
Master Zhang Fei, Master Zhuge Liang, I am coming to join you.
ท่านเตียวหุย ท่านขงเบ้ง ข้ากำลังจะไปหาพวกท่านแล้ว อุ๊ย อ๋อ โห เยอะนะเนี่ย ขอสักทีเถอะ ขอสักที ดูนี้มีพลังอะไรให้เราบ้าง drop อะไรให้บ้าง โอ้ คูณสองทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งพลังโจมตีกับป้องกัน โอเค ตอนนี้เราสมมุติว่าเราอุ้มอาเต้าอยู่ในมือนะครับ มือหนึ่ง <laughs> แล้วเราก็ฝ่าวงล้อมของทหารออกไปนะครับ อยู่นี่กันนี่เองนะ มาแล้วนะครับ เขารอเราอยู่ที่สะพานนี่แหละ กลับมาแล้วครับพวกท่าน ข้าพาอาเต้ามาอย่างปลอดภัย
The second wave of Cao Cao's reinforcements has arrived.
แต่โจโฉก็ยังยกทัพหนุนมาอีก เรื่อยๆนะครับ
I think everyone was able to get some rest.
ดูท่าจะรุนแรงมากแล้วล่ะ
Now, we must resume our withdrawal.
Okay, leave the fighting to Zhao Yun and I. Zhuge Liang, you go and help brother.
โอเค หลังจากที่หยุดพักกันไปสักพักหนึ่งเล่าปี่เริ่มเดินทัพต่อแล้วนะครับ
They can't pass here. Our arrows will put a stop to them and their people.
ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราจูล่ง กับจางเฟยเตียวหุยจะรับหน้าที่ป้องกันสะพานนี้ให้เองนะครับ ให้ทุกคนหนีไปให้หมดเลย อย่างเช่นขงเบ้งแล้วก็ขุนพลอื่นๆที่มาช่วยป้องกันตรงนี้นะครับ ให้กลับไปเสริมทัพกับเล่าปี่ได้เลย
I am ready. Master Zhang Fei, Master Zhao Yun, I wish you both luck.
นี่อวยพรให้เราโชคดีด้วยนะครับ ท่านขงเบ้งเนาะ
Okay, Master Xiahou Dun has arrived.
อะไรท่าน อำมาตย์กาเซียงนะครับ
Finally, we can look to bring an end to this ordeal.
อืม เขาคงจะวางแผนอะไรไว้แหละ <laughs> คือเรารู้เพราะว่าเราอยู่ในเกมอะเนาะ
Amazing! You sure know how to fight.
เขาคงจะวางแผนอะไรไว้นะครับ คนนั้นเขาเป็นที่ปรึกษา เหมือนกันอะ
I did not think I would be receiving any reinforcements. Let us turn the tide.
อ๋อ ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้มองนะครับ มันจะมีกรอบเขียวๆตรงนั้นให้เราขึ้นไปตีอยู่ ไปเลย ขี่ม้าไปเลย อีกทีนึงก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บมูโซทีหลังเนาะ เราจะต้องบุกทะลวงฝั่งนี้เข้าไปนะครับ
You're quite strong.
ลิเตียน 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 ลิเตียนอย่าอย่าหนีสิครับ
My instincts about you were right.
คุณครับ คุณวิ่งเลยเหรอ
Are standing in our path. I'm gonna have to force my way past you.
อ้าวทำไม วิ่งอ่ะ ทำไมอ้าว จะวิ่งหนีไปไหนแล้ว ตั้งหลักเกินไปแล้ว
Huh?
ตั้งหลักไกลเกินไปแล้วนะ ครับ
The arrows.
เออ เคาทูก็มา ลิเตียนก็มา
It is somewhat shameful to attack an enemy whose back is turned to you.
นี่ เคาน์เตอร์เลยนะครับ ได้พลังโจมตีคูณสอง ป้องกันคูณสอง
However, I must fulfill my duty.
งักจิ้นก็อยู่นะ อยู่กันเต็มเลยนะครับ ทหารเก่งๆของโจโฉเนาะ วุยก๊กนะครับ
I'm surprised you were able to make it this far.
นี่แน่ มีการเหวี่ยง
My fire arrows are about to bring an end to your journey.
อุ้ยอาวุธเบ้อเร่อเลยนะครับ โอเค
They're attacking with fire arrows!
เรียบร้อยแล้วตรง นี้ทำไงต่อดี
There's no way we can proceed like this. The main unit of Cao Cao's forces is approaching. Master Liu Bei brings hope to each and every one of us.
กองทัพหลัก ของโจโฉ กำลังเคลื่อนทัพเข้ามา อีกแล้วนะครับ
We shall not let you get near him.
Oh, the enemy is too powerful! Run for your lives!
ทหารต่างกลัวแสนยานุภาพของจูล่งนะครับ หนีกันใหญ่ เลย
It seems Liu Bei has some formidable officers within his ranks. However, I must finish this battle before Master Cao Cao arrives.
อ่า กาเซียนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง
Liu Bei,
ก่อนที่โจโฉจะมานะ
you are constantly running like a coward. I shall enjoy presenting your head to Cao Cao.
แฮหัวตุ้นบอกว่าเดี๋ยวจะตัดหัวท่านเล่าปีไปถวายโจโฉ
Oh,
นะ
the fire arrows have stopped.
เราจะไม่ยอมเด็ดขาดนะครับ
Thank you. Thank you so much.
อ๋อ ยังมีพวกกองทัพที่แบบจะตามล่าเล่าปีอยู่เนาะ จะบุกไปทางนั้นนะครับ เราต้องไปสกัดไว้อะ จะตามทางนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ เดี๋ยวมันจะโดดลงมา โอเค เพราะว่าตรงนี้เป็นทางที่ต่ำกว่าเนาะ เขามาจากทัพทางเหนือเนาะ แล้วเดี๋ยวจะโดดลงมาตรงนี้ มาแล้ว
It seems that Liu Bei and his followers have arrived.
แอมบูชมาอีกแล้ว มาจังเหอเตียวครับ เตียวครับ
Now, fire the catapults.
มีแคทเพาด้วยนะครับ ข้างล่าง <laughs> มีเครื่องยิงหินกันแถวนั้น ด้วย
We'll be crushed.
ระหว่างทางที่กำลังหลบหนีกัน แต่เราต้องช่วยตรงนี้ เราลงไปก่อนไม่ได้อะ
Glorious sight fighting on your own like that.
ลงไปก่อนไม่ ได้จัดการเตียว
It is a pity that I must put a stop to you.
ครับก่อน แล้วเดี๋ยวคนอื่นก็คงโดดลงมาตามลงมาเนาะ
You are alone? What was it that drew you here to me?
เอออื้อเรียบร้อย นั่นเซียวเซี่ยโหเยวนแฮหัวเอียนนะครับ
Really are
แฮหัวเอียนแฮหัวเอียน
Won't help you much.
นี่แน่
We will not be Defeated so easily. Our might exists to create a better tomorrow under Master Liu Bei.
อ่า เราจะไม่พ่ายแพ้อยู่ตรงนี้ง่ายๆหรอก นะใครคิดว่าจะจัดการฉันได้
You two are willing to stay here and fight while Liu Bei escapes.
ง่ายๆ
I do not understand.
ข้ามศพข้าไปก่อน
Is he really such a great man?
ถึงจะไปหาท่านเล่าปีได้นะ
I shall own the battlefield. The rocks have stopped.
เชี่ยโห เชี่ย โหเยวนเมื่อกี้เป็นน้องนะครับ
What a relief.
เชี่ยโหตุนเป็นพี่ ใช้หัวตุ้นนั่นเองนะ เป็นญาติกับพวกโจโฉแหละ
Okay, it's about time we made our move. Let's head to the southeastern pass and catch up with brother.
อ่า โอเค
Indeed, I am worried about Master Liu Bei. We must make haste.
ตรงนี้เคลียร์แล้วนะครับ เราก็จะ make haste make haste ก็คือเราจะต้องรีบแบบรีบมากๆเลยนะ ครับ
It appears that Liu Bei is still trying to run.
กุลีกู จอรีบ ไปหาเล่าปีแล้ว
All units,
เพราะว่าตอนนี้
prepare to march.
ตรงนี้ เคลียร์แล้วเราจะไปจัดการช่วยเหลือ
I want you to catch up with him and end his life.
เสริมทัพให้เล่าปีเองเนาะ
Zhao Yun, are you all right? I'm still doing okay over here.
I am fine, Master Zhang Fei.
เจ้าหยุน เป็นไรไหม ไม่เป็นไร ท่านเตียวหุย
For the sake of our lord, I will defeat as many enemies as necessary.
ข้าปราบมันมากเท่าไหร่
We are almost through this ravine.
ก็ได้เพื่อท่านเล่าปีนะ
I need everyone to hold on for just a little longer.
We've almost made it to safety. I'm so glad we decided to follow Lord Liu Bei.
อ่าชาว บ้านบอกว่าอีกเดี๋ยวเราก็จะรอดกัน
Master Liu Bei, I am relieved to see that you are okay.
แล้วนะครับโชคดีที่เราตามท่านเล่าปีมา
Indeed, Zhuge Liang. I know it was all due to the assistance you provided.
ถ้าอยู่ใน เมืองก็คือโจโฉจัดการสังหารหมดอะใครที่ขัดขืนเนาะโอ เค
Congratulations on making it through such a long journey. However,
หมันชงหรืออะไร สักอย่างเนี่ยแหละเนาะ
this is where your lives finally come to an end.
ไม่ เป็นไร ไม่สำคัญเท่าไหร่ ไม่ใช่ขุนพล
Oh, the enemy's here!
ที่มีฝีมือมากเท่า ไหร่
And they have so many weapons!
เออ
Are we doomed to die despite coming all this way?
ตกลงมีทัพเสริมอีกแล้วเหรอ กองทัพหนุนของเล่าปีเอ้ยของโจโฉเยอะจังนะ ส่วนตรงนี้เราก็ติดกับบาลิสต้าตรงนี้
The enemy attack has stopped!
เครื่องยิงธนูนะครับ
We're all gonna make it!
อืม เดี๋ยวเราต้องจัดการตรงนี้แล้วก็รีบลงไปเสริมทัพกับเล่าปีโดยเร็ว
My devotion and commitment have taken me to the top.
อ๋อไม่ต้อง นี่หว่า
It's as bad as you see.
อุ้ย ต้องแล้วแหละ จางเหลียวมาเองนะครับ เตียวเลี้ยวขุนพลที่แบบเก่งมากๆในสมัยที่อยู่กับลิโป้ด้วย ตอนนี้อยู่กับวุยก๊กเรียบร้อยแล้ว อยู่กับโจโฉแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องสกัดทัพไว้ไม่ให้ลงไปหาท่านเล่าปีได้เนาะ
You are doing an excellent job.
เดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อน โอเค โอ้ย โอเค unit commander ไม่เป็นไรเท่าไหร่ เลือดเหลือนิดเดียวด้วย สงสัยโดนเตียวหุยจัดการมาเมื่อกี้ สอยมาแล้วนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้ สักอย่างแหละ นี่แน่ อีกนิดเดียวเท่านั้น เราไปหาคนที่มีชื่อกันดีกว่า อ๋อ ไม่มีชื่อเหรอ แล้วเราก็ต้องแบบกวาดตรงนี้ให้หมดเลยเหรอ เออ อีกทีหนึ่งสิ อีกทีหนึ่งเออ ให้มันหมดทีเดียวง่ายๆนะ หมดทีเดียวง่ายๆ ก็ใช้มูโซสักอีกสักทีหนึ่งให้มันหมด แล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บสุราตรงนี้นะครับ นี่ฟื้นมูโซอีกแล้ว อันนี้ก็ฟื้นได้อีก สรุปคือเราใช้ฟรีเลย ใช้แล้วก็มีมาเติมให้เรื่อยๆ เฮ้ยมันไม่หมดสักทีเว้ย ทัพโจโฉนี่เยอะจริงๆ ต้องโอ้โห ต้องเอาให้หมดแบบทุกคนเลยใช่ไหม หมดแล้วว่า ยังมีมาอีกเหรอ เราต้องสกัดทัพไว้อะยังไงก็ได้ เราต้องสกัดไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ย แล้วไงต่อ เริ่มมีทหารมาช่วยนะ ทหารเรามีห้าคน หรือว่าเราจะต้องไปช่วยเขาวะ เออ เราลองลงไปดูเขาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวดูโจทย์ก่อนนะครับ ดิฟิจางเหลียว อออจัดการเตียวเลี้ยวเลยนะครับ ตรงนู้น แล้วมันเขียวๆทำไมมันค้างไว้เนาะ เมื่อกี้ผมก็อ่านไม่ทัน จางเหลียวอยู่นี่
Come forward.
อ่า จางเห ลียวอยู่นี่
I shall teach you a thing or two about battle.
จางเหลียว
I have come for the head of Liu Bei.
เตียว เลี้ยวเตียวเลี้ยว เลี้ยวมาเลย
Either come quietly or suffer the consequences.
เลี้ยวมาเลย สอนอีก สักรอบนึง
I see your brush with death has honed your skills in battle.
เอ อ
Therefore, I shall give this battle everything I've got.
โอ้ย เตียวเลี้ยวเขาบอกว่าจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เขามีนะครับ ไม่ทันแล้วครับ ตายไปแล้ว เอ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย คือเรา จัดการได้เขาก็ถอยทัพหนี
You will not lay a hand on Master Liu Bei.
ไปอะ
I shall ensure it by facing you in battle myself.
ข้ามศพข้าไปก่อนถ้าจะ เข้าไปหาท่านเล่าปี
Oh, you realized I was in danger.
นะ
I am sorry for burdening you.
You performed great as always. There was no need for my strategy.
All right. We will be fine if we made it this far.
เรียบร้อยเราจัดการแม่ทัพใหญ่ได้แล้ว
Everyone, I appreciate your perseverance.
พวกยูนิตพวกนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ โอเคมาถึงจุดนี้คงจะหนีรอด
This is all due to your popularity, Master Liu Bei.
แล้วล่ะข้าต้องขอขอบคุณความ มุมานะอุตสาหะของทุกท่าน
We shall continue to clear a path to wherever you may lead.
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะคุณธรรมของท่านนั่นแหละท่านเล่าปี พวกเราจะติดตามท่านต่อไป โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ